สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ ชวนชมนำเสนอ 1 คันนะครับ เผื่อจะเข้าตาพี่น้องนะฮะ คันนี้เป็น MAZDA FIGHTER นะครับ เป็นตัวแวนนะครับ รถปี 2000 2.5 ดีเซลเกียร์ธรรมดาสภาพพร้อมใช้งานครับ อยู่ในทรงที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใด หน้าเดิมหลังเดิมลองชมดูก่อนได้เลยสำหรับใครที่พอจะมีความรู้นะครับ ก็ช่วยเติมแต่งข้อมูลมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ทรงมันสวยครับ น่าเอาไปใช้งาน ส่วนเครื่องยนต์อะไรต่างๆ ผมไม่ค่อยมีความรู้ครับ อันนี้ขอนำเสนออย่างเดียวนะครับ เผื่อมีคนเคยใช้หรือหาอยู่นะครับ เข้าตาก็จัดได้นะครับ ในราคา 79,000 บาทนะครับ ไปเจรจาต่อรองกันดูได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ จากที่ตามองเห็นมีแอร์หลังด้วยนะครับ มีเบาะนั่งแยกไปกันได้หลายคนนะครับ อย่างน้อยต้องมี 10 คนนะครับ ถ้าเดินทาง ลองชมดูนะครับ จะถูกใจและนำไปใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่านะครับ 79,000 บาทก็ไปเจรจาต่อรองกันดูนะครับ ตัวนี้ก็เขาแจ้งมานะครับ ยางเพิ่งลงมาให้ใหม่ สมบูรณ์นะครับ สวยงาม ถ้าชอบเน้นหาเอาไปใช้งาน หรือมีประสบการณ์ ผมว่าก็น่าจะคุ้มค่านะครับ ลองชมและหาข้อมูลดูก่อนได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจต้องไปทดลองตรวจสอบขับรถดูก็จะรู้แล้วครับว่ายังใช้งานได้อยู่จริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ผมขอนำเสนอและนำมาฝากนะครับ ถ้าใครชอบหรือถูกใจต้องนี่แหละครับ พาเพื่อนพาช่างไปตรวจสอบได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์แบบครบเครื่องจริง ๆ เลยนะครับ รุ่นนี้ดูนะก่อนนะครับว่านั่งกันได้กี่คนขนของก็ได้นะครับ ไปได้ทางบ้านเลยนะครับ นี่ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจโทรเจรจาติดต่อสอบถามกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ เหลี่ยมเดิม มาร์กเดิมเลยนะครับ ถ้าชอบโทรเลยครับผมขอบคุณครับ